สวัสดีครับ ท่านผู้ชม YouTube ช่องตำนานพระดัง เรามาพบกันอีกใน คลิปตอนนี้ที่ผมจะนำเสนอนี่เป็น พระสมเด็จ กรุบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้เป็น สมเด็จ พิมพ์เส้นด้าย
อืมก็
ของบางขุนพรหมนะครับ
ต่อจาก ครั้งที่แล้วพิมพ์ใหญ่
ครับ
ใช่ไหมครับ
คราวที่แล้วนี่ได้เสนอพิมพ์ใหญ่ไปให้ดู 3-4 องค์นะครับ
ก็เรียงเรียงครับผม
เป็นที่สังเกตนะครับ พระคอลเลกชันนี้เนี่ยบางขุนพรหมเนี่ยจะเก็บน้อยกว่าวัดระฆัง <laughs> นะครับ
อืม
มีไม่ครบทุกพิมพ์
ไม่ครบใช่ไหมครับอ๋อ
ไม่ครบทุกพิมพ์ครับ แต่ละองค์ที่ในคอลเลกชันนี้เนี่ย
อืม
หาตัวเปรียบยาก
หาตัวเปรียบยากครับ
นะครับ คือท่านคงหาของสวยๆได้ไม่ถูกใจนะครับเลยไม่ได้เก็บเข้าคอลเลกชันนะครับ
อืม ใช่ครับใช่
เนี่ยครับพิมพ์เส้นด้าย นะครับ แขนเนี่ยจะเป็นวงนะครับ เส้นเล็กนะครับ และเส้น
เกือบกลมเลยนะฮะแขนกลมเลย
ครับ เส้นหวายเนี่ยจะเล็กกว่า ของกรุ ของพิมพ์ของวัดระฆังนะครับ เศียรท่านเนี่ยใบหน้าท่านเนี่ยจะเล็กเล็กนิดเดียวนะครับดูจากสังเกตแล้วเนี่ยแต่เป็นรูปรีแล้วก็ มีเกศขึ้นไปเลยนะครับ
ครับ
เกือบถึงซุ้มนะครับ เส้นด้ายก็คือเส้นฐานก็เป็นเส้น ตามชื่อคือเส้นด้ายจริงๆเล็กๆนะครับ
เส้นเล็ก
เส้นเล็ก เส้นชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นล่างเนี่ย แทนที่จะเป็นแท่งทั้งแท่งเนี่ยจะเป็น คล้ายๆเป็นเส้นสองเส้นขนานกันและมีการเชื่อมต่อที่ปลายนะครับ
หัวท้ายของฐาน
เนี่ยครับหัวท้ายนะครับครับ
จะเป็นตันนะครับ
ครับ แล้วช่องว่างของ ระหว่าง เส้นฐานเนี่ย มาถึงเส้นซุ้มเนี่ย
ครับ
จะกว้างกว่าพิมพ์เส้นพิมพ์ใหญ่นะครับ
อ๋อ ครับครับ
จะกว้างกว่านะครับ อันนี้ก็เนื้อของ
อืม
สมเด็จ บางขุนพรหมเนี่ยอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นแล้วว่า เป็นเนื้อที่แก่ปูนนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยจะเห็นอันนี้ยิ่งดูง่ายว่าเป็นเนื้อแก่ปูน เมื่อเทียบกับที่เราได้ชมคลิปต่างๆที่เป็นวัดระฆังนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อแก่ปูน
อืม ครับพี่ เป็นกรุเก่า ใช่ไหมครับแทบไม่มีขี้กรุเลย
กูเก่ากูเก่า กูเก่าครับ
ที่ฐานนั่นเป็นคราบกรุใช่ไหมครับหรือรักไม่แน่ใจ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเป็น
อืมอ๋อเหมือนรักด้วยซ้ำไปฮะ
ใช่ครับ ครับ
คราบกรุน้อย
เป็นคราบกรุนะครับไม่ใช่รัก
อืมเหรอครับ
ครับ เนี่ยด้านหลัง
อืม
นะครับ เนี่ยครับดูง่ายๆว่าเป็นบางขุนพรหมนะครับ คือเนื้อท่านจะเรียบ
ค่อนข้างเรียบ
ค่อนข้างเรียบนะครับ
หลังเรียบ
มีรูพรุนมีแน่นอนแต่ เนื้อแก่ปูนเนี่ยก็จะ
อืม
ดูเรียบร้อยอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ครับไม่เหมือนกับวัดระฆังซึ่งเนื้อท่าน จะมีปูนที่ผสมน้อยกว่าเนื้อ
ครับ
บางขุนพรหมนะครับ
ปูนก็ เขาเรียกว่าอะไรปูนเปลือกหอย
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็เป็นปูนจากธรรมชาตินะครับ
เปิดหอยครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ ในคอลเลกชันนี้เนี่ย พระบางๆนี่ท่านจะไม่ค่อยชอบนะครับ <laughs> ท่านชอบองค์หนาๆ
อ๋อ ดีครับดีไม่
นะครับ
ชำรุดไม่ชำรุด
แล้วก็สวยแล้วก็สวยจริงๆนะครับ
เรียบ เรียบแต่มีริ้วรอยครับ
สวยจริงๆครับ คือท่านเลือกพระจริงๆท่านสังเกตได้จากรสนิยมของผู้ที่
อืม
สะสมนะครับ
ครับผม
คือข้าบดีท่าน ไม่ใช่ว่ามีแต่เงิน นะครับท่านเลือกสรรจริงๆนะครับ
มีเทสจะมีเทส
ครับเทสสูง นะครับเนี่ยความหนาของ บางขุนพรหมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเปิดพิมพ์เส้นด้ายแล้วเนี่ย จะบางกว่านี้เยอะ
ครับครับ
นะครับบางกว่านี้เยอะ
อืม
นะครับเนี่ยครับดูง่ายๆนะครับ รอยตัดเรียบร้อยมาก นะครับ
อันนี้ส่วนล่างหรือส่วนบนครับเนี่ย
ส่วนล่างครับ
ล่าง
ครับส่วนล่างครับ
ก็รู้สึกจะหนากว่าคล้ายๆปาดลงมาแล้วมันหนาอยู่ที่ข้างล่าง
หนา ใช่ครับ
จะหนากว่ากับข้างบนนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับ นี่ด้านบนครับ
อืมครับ
เห็นไหมครับ
ธรรมชาติดี
เรียบร้อยจริงๆสวยมาก นะครับ ให้ชมเดี๋ยวผมจะขยาย ให้ชมนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับเนื้อท่านแก่ปูนนะครับ เนื้อท่านแก่ปูน
ใช่ แขนกลมเลยนะครับ
ครับ น่ารักมากพระองค์นี้น่ารักมาก ท่านคัดสรร
คัดสรร
พระจริงๆโอ้โห
ใช่ครับถูก
ไม่ว่าจะเป็น พระพิมพ์ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับท่านคัดสรรจริงๆ
แม้คิดไปถึงเกศไชโยแล้วเนี่ยว่าจะสวยแค่ไหนเนี่ย
โอ้ เดี๋ยว
มีไหมฮะมีใช่ไหมสวย
ผม โอ้โหเดี๋ยวจะให้ชมครับ
ๆโอ้
ผมไม่อยาก
อืม
จะคุยก่อนนะครับให้ชมก่อนแล้วค่อยคุยตอนนั้นดีกว่า
อืมเหรอครับเหรอครับ อืมรอครับรอ
ครับ ครับ รู้สึกเสียใจร้อน <laughs> เสียใจร้อน อยากจะชมของสวยๆที่นี่
โอ้
ของไม่สวยไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ผมเรียนตรงๆนะครับผมเรียนตรงๆแหมเราน้อยใจจังของไม่สวยไม่มีโชว์เลย
อืม
<laughs> เนี่ยครับ
อืม
อยู่ด้านหลังนะครับมวลสารเห็นนะครับเนี่ยมวลสาร
อืม
เห็นไหมครับ
ครับใช่ๆครับแต่เขาจะแน่น
นะครับเนี่ยมวลสาร เนี่ยครับเนี่ยครับ
เขาอยู่แน่น
ครับ
หมายถึงเนื้อจะแน่นกว่า
แต่ เนื้อจะอยู่เป็นเนื้อปูนแก่ปูนเนี่ยก็จะดูแน่นนะครับ
เนื้อ แน่นแกร่ง อืม
ดูแน่นดูเรียบ
แต่ก็มีริ้วรอยนะครับไม่ใช่ไม่มี
นี่ครับนี่ครับนี่ครับปูรอยปูไต่รอยต่างๆเนี่ยซึ่งให้ดูง่ายๆนะครับว่า
ธรรมชาติของเขามีอยู่
ไม่ใช่ของที่ทำกัน เลียนแบบกันขึ้นมา
เอ๊ะอย่างก้อนใหญ่ๆ ซ้ายมือนี่อะไรฮะหรือจะเป็นปูนที่แยกตัวออกมา
เนี่ยนะครับ เป็นปูนซึ่งคล้ายๆตอนที่จะกดพิมพ์เนี่ยจะเป็นปูนที่หลุดมาเป็นก้อนก่อนนะครับแล้วกดทับลงไป
อืม ครับ
นะครับทีนี้เวลาแห้งเนี่ยก็จะเห็นเป็นรอยร่องเห็นไหมครับ
ๆร่อง ใช่
เป็นรอยร่องครับ
แต่เหมือน
เป็นรอยร่อง
เนื้อท่านจะหดน้อยกว่า
ครับ
วัดระฆัง
ครับ
นะครับถ้าวัดระฆังเราจะเห็นร่อง ที่โบราณเขาเรียกอะไรรังปลวก
อันนั้นเนื้อ
เยอะเยอะกว่า
มาจากเนื้อที่ปูนน้อยกว่า
ปูนน้อย
ฮะปูนน้อยกว่าครับ
ครับหดเยอะ
ก็จะเห็นเป็นประเภทนั้นนะครับ
อืม
เนี่ยครับ มวลสาร มีเยอะนะครับองค์นี้ ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู
แหม
องค์ต่อไป
ถ้าพื้นเป็น กระจกเนี่ยคงได้ยินเสียงกริ๊กกริ๊กกริ๊กเลยนะครับ
โอ้โห
<laughs> แกร่งมากเลย
ผมไม่กล้าครับ ผมไม่กล้าวางบนกระจกผมต้องเอา ฟองน้ำมาลองครับเพราะว่าแหมทำของท่านหักไปแล้วก็ ไม่
เป็นพระของพี่ทันทีเลยนะครับ
แหม ผมอยากจะเก็บในองค์ที่ไม่หักเลยครับ <laughs> ครับดูไปแล้วก็มีเกิดกิเลสไปครับ เดี๋ยวให้ผม ให้ชมอีกองค์หนึ่งนะครับ
โอ้ยังมียังมี
เป็นองค์ พิมพ์สังคติ มีหู
อืมอืม
นะครับ
ครับ
นี่เนื้อดูง่ายจริงๆเนี่ยครับเนื้อ บางขุนพรหมกรุเก่านะครับ
จะเป็นฝ้านะฮะเป็นฝ้ากรุเป็นฝ้ากรุ
คือ ใช่ครับ ครับเป็นคราบกรุนะครับ
ไม่ เป็นคราบกรุอย่างหนึ่งอย่างแบบหนึ่งอ๋อแบบหนึ่งใช่ใช่
คราบกรุเป็นฟองเต้าหู้คล้ายๆฟองเต้าหู้ครับ คล้ายๆฟองเต้าหู้นะครับที่เขาเรียกกันเป็นว่าฟองเต้าหู้
ครับ แม้แต่เกาะอย่างนี้ทำให้ดูพระแบบสวยเด่นชัดขึ้นมาเลยครับเป็น
คือน่ารักนะครับคือ
อืม
มีความเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากนะครับพิมพ์สังฆติมีหูก็มีหูสองข้างนะครับ
อืม
มีทั้งไม่มีหูและมีหูแต่องค์นี้เป็นพิมพ์มีหู
ครับผม
นะครับ
ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
พระยังสวยเหมือนเดิม
ครับ
<laughs> สวยเหมือนองค์อื่น
ไม่ทราบว่าจะหาพระไม่สวยหลังนี้ได้ที่ไหน <laughs> ครับ ผมต้องเรียนตรงๆเรามีบุญจริงๆครับได
ๆอื้ม
นำคลิปพวกนี้ออกมาเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมนะครับ
อืม ครับ
เป็นพระสวยจริงๆ
โอ้ฝ้ากรุคราบกรุบางๆบาง
ครับนะครับ ดูง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขยาย ให้ดูด้านข้างอีกนิดนึงก่อน เนี่ยครับตัดด้านข้างเรียบร้อยนะครับ
ๆครับ
เรียบร้อยมากองค์นี้ ก็มีความหนาอีกเช่นกันนะครับคือ ธรรมดาพระของท่านนี่จะบาง
นี่ค่อนข้างหนานะครับ
ครับอันนี้หนานะครับคือ ท่านเลือกพระจริงๆพระสวยด้วยแล้วก็เนื้อหาเยอะด้วยนะครับ
ตัดเฉียงตัดเอียงที่เป็นบางขุนพรหมหลายๆองค์เห็นเนี่ยที่นี่ไม่เห็นนะครับ <laughs> ที่นี่ไม่เห็น
ครับ เนี่ยครับ สวยครับสวยจริงๆ ให้ดูด้านบน จับแล้วมือสั่นครับ เนี่ยครับ สวยนะครับ ดูง่ายๆนะครับ ทีนี้จะขยายภาพให้ชม ดูชมเนื้อนะครับ เห็นไหมครับที่ตะกี้ที่คุยกันว่าเป็นคล้ายๆฟองเต้าหู้นะครับ
ใช่ครับใช่
เนี่ยครับเป็นคราบเนี่ยนะครับทั่วไป
แต่ ตามลำองค์พระก็ไม่ได้มีการ แต่งเติมหรือไปลอกไปอะไรนะ
ไม่มีครับ ไม่มีครับยังเห็นธรรมชาติอยู่ทุกอย่างครับเนี่ย
ธรรมชาติเขา ยังดีเลย
ครับ เนี่ยครับใบดงใบหน้ายังเห็นคราบมีอะไรทุกอย่างหมดนะครับ เพียงแต่ที่จะเห็นสีคล้ำลงไปเนี่ยเพราะเราเนี่ยครับจับกัน <laughs> ทำให้ท่านชำรุดไป เนี่ยครับ สวยนะครับ สวยจริงๆดูง่ายๆผมให้ดูด้านหลังขยายอีกทีนะครับ นี่ครับ
ที่เป็นวงๆกลมๆนั่นก็คือจาก เป็นคราบกรุใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะเป็น
เป็นธรรมชาติที่เขาเกิดขึ้นมาเอง
ครับ ครับ เป็นคล้ายๆฟองเต้าหู้แล้วก็ เราจับไปจับมาก็คงจะหลุดไปนะครับ ก็
อืม
มีเป็นฟองไม่เป็นโป่งๆนะครับ
ครับ
ที่เรียกฟองเต้าหู้
แต่พูดถึงถ้ามองภาพในกรุ ชุดนี้ก็น่าจะอยู่บนๆนะครับไม่ไปโดนขี้โคลนโดนขี้ทรายอะไร
เนี่ยครับ
น่าจะอยู่ข้างบนข้างบนกรุ
เป็น ครับกรุเก่าเนี่ยส่วนมากจะ ลักลอบกันเอาออกมานะครับคืออาจจะเป็นอยู่ด้านบนๆนะครับ
ครับ ตามตำนานที่ว่า
มีกรุคราบกรุน้อยนะครับ
อืม
แต่ก็ยังมีคราบกรุอยู่ดีเพราะว่าอยู่ในกรุ นะครับ
ครับ ด้วยความร้อน
ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวให้ชมองค์ต่อไป อันนี้พิเศษหน่อย
โอ้ปิดทอง
นี่ครับ พิมพ์อกครุฑ
ครุฑเศียรบาท
ครับ
อืม
นี่ครับแล้วก็ผมจะเดี๋ยวบังแสงให้ผมจะยกออกมาให้ดูว่า องค์นี้ปิดทอง ปิดทองในกรุนะครับเนี่ย ครับปิดทองในกรุ จะทำไงให้เห็นชัดๆ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นทองนะครับเนี่ย
แห้ง
นะ บนผิวทองนี่มีคราบกรุนะครับ
อ๋อ
เนี่ยนะ
อันนี้คือ
ผมได้เรียนว่า
ชี้ว่าปิดทองก่อน
ปิดทองก่อนลงกรุ
ครับผม
นะครับ เนี่ยครับไม่ใช่มาออกมาจากกรุแล้วมาปิดทองนะครับ อันนี้เป็นพิเศษที่หาชมได้ยากยิ่งนะครับ ว่าที่ เป็นพระสมเด็จที่ปิดทองแล้วมีคราบกรุทับอยู่บนทอง
ครับ
นะครับซึ่งธรรมดาเนี่ย เราเห็นว่ามีมาปิดทองกันทีหลังนะครับ
มีใช่ครับ
ครับ ครับเนี่ยครับนี่อันนี้คราบ เป็นทองเนี่ยแล้วมีขี้กรุทับอยู่บนทอง
อืม
นะครับเพราะงั้นที่ผมบอกว่าพิเศษก็คือปิดทองก่อนลงกรุ นะครับ เนี่ยครับอกครุฑ อกครุฑนี่ท่านจะดู หน้าแข้งท่านเนี่ยจะเป็นเหมือนหมอนนะครับโค้งๆ นะครับ ฐานแรกนี่ใหญ่ หนา
ล่ำ
นะครับ
อืม
เหมือนกับหมอนโค้งๆนะครับ อันที่สองก็ใหญ่อันที่สามก็ใหญ่นะครับ คือท่านจะ เป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับว่า
ครับ
พิมพ์อกครุฑจะเป็นอย่างนี้ แล้วอกครุฑเนี่ยจะส่วนมากที่จะตัดเนี่ยจะเบี้ยว นะครับ
อืม
จัดเนี่ยอันนี้จะเห็นนิดๆนะครับจะเฉียง
ข้างบนจะเฉียงหน่อยครับครับ
นะครับจะเฉียงไม่เหมือนกับข้างล่างนะครับจะเฉียงหน่อย
เส้นซุ้มเล็กเลยนะฮะเส้นซุ้มเล็ก
ครับ เนี่ยครับความหนา พระทุกองค์ที่ท่านสะสมไว้เนี่ยมีความหนาทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ว่าบางเชียบแบบบางองค์นะครับที่เราเจอ
ครับ
เนี่ยครับด้านหลังนี่เราก็จะเห็น คราบกรุนะครับแล้วก็เห็นเนื้อที่ผมเรียนว่าเนื้อแก่ปูนเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นพอถึงเนื้อในแล้วเราก็จะเห็นนะครับ
ครับ
เนี่ยครับ นี่ด้านข้างเห็นคราบกรุ นะครับ
ก็มีริ้วมีรอยเป็นธรรมชาติธรรมชาติดี
ครับ อันนี้ตัดจากข้างหน้าไปข้างหลัง
ครับครับ
นะครับเนี่ยครับรอยเห็นเราเห็นรอยตัดนะครับ เนี่ยจะโค้งดึงตัวไปนะครับ ไปคมอยู่ด้านหลังเห็นไหมครับ เนี่ยครับ
ครับ แม้เมื่อกี้มองพอเห็นด้านข้างแล้วหน้าท่าน ลอยเด่นเลย <chuckles> มองด้านข้างเห็นพระพักตร์
ครับเนี่ยครับเอามองได้ ครับพระพักตร์ท่านจะเด่น
กันหน้าอกนะสมเป็นชื่ออกครุฑ <chuckles>
โอ้โห ใช่ครับท่านจะ
อกนูนขึ้นมา
สูง เข้ามาพอๆกับหน้าอกท่านเลยนะครับที่เรียกว่าอกครุฑ นะครับเนี่ยความสูงของ ใบหน้ากับอกนะครับส่วนอื่นก็จะลาบลงไปนะครับสูงกว่าฐานอีกนะครับเนี่ย
ครับ
จะใบหน้าท่าน
นี่ออกจากกรุมาแทบไม่โดนใครจับเลยมั้งครับเนี่ย
ครับ
ยังสมบูรณ์แขนก็คมเลยนะฮะแขน
แหม ผมคงจะเป็นคนจับคนที่สอง
เป็นสันเลย
<laughs>
สาธุเลยครับ <laughs> โอ้โหแขนขึ้นมาเป็นสันเลยนะ
ครับครับผมมีบุญ ผมมีบุญครับ ครับให้ได้จับให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมด้วยกันนะครับ คือ แหมเป็นมีความเมตตาจาก ท่านผู้ครอบครองจริงๆนะครับ ที่ท่านไม่ประสงค์จะออกนามด้วยแล้วเรา
อืม
ก็ได้เอาคอลเลกชันของท่านมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่ครับสวยจริง
ขอขยายได้ไหมครับ
ๆครับ
ขยายภาพ อ๋อตรงหน้าอกก็ยังเห็นเนื้อของท่านอยู่นิดหนึ่ง
ครับเนี่ยครับที่ผมพูดว่า
ทอง หลุดไปนิด อืม
ขี้กรุอยู่บนทองเห็นไหมครับ
อืม
นี่ครับ ปิดทองก่อนลงกรุเลยอันเนี้ยเห็นนะครับ
อืม ใช่ครับใช่
เห็นชัดๆนะครับว่า ไม่ใช่มาปิดทองทีหลัง นี่ครับขี้กรุทับอยู่บนทอง เห็นเนี่ยนะครับ หายากนะครับ ไม่ได้ชมกัน ง่ายๆ
ตรงพระพักตร์นั่นขาวแกร่งเลยนะครับ
เนี่ยครับพระพักตร์ท่านก็เป็น
เมื่อก่อน เขาชอบเทียบเป็นอะไรกระดูกห่าน
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> กระดูกห่าน
ครับ
ขาวแกร่งเลย
เนี่ยครับหน้าอกที่โดน จับไปก็จะเป็นสีให้เห็นเนื้อในแค่นั้นนะครับ
ครับ
แกร่งมากครับเนี่ยครับเนี่ยครับ
ทองแห้งเลย
ขี้กรุเนี่ยอยู่บนทองเห็นนะครับ เนี่ยครับ แม่สวยงามจริงๆ
แม้อย่างนี้ถ้าได้ขึ้นคอแล้วโชว์ได้รอบโลกเลยนะเนี่ย
แม่ เราจะไม่มีบุญสิครับ <laughs> เราไม่มีบุญ ได้เอามารับชมก็
ได้แค่นี้ก็บุญแล้วครับได้
ผมว่าเป็นบุญขนาดหนักแล้วนะครับที่เราได้มาจับได้มาชมกันเนี่ยนะครับ
อืม
ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ย
ข้างหลังก็เป็นธรรมชาติดี
ได้ดูได้ชมไปกับตัวผมนะครับผมภูมิใจจริงๆเป็นความกรุณาของ เจ้าของคอลเลกชันนี้จริงๆนะครับ โอเค ไว้คลิปต่อไปเนี่ย ท่านเสอยากจะ ชม
เอ๊ะจะถึงเกตชัยโยหรือยัง
วัดเกตชัยโยครับ
วัดที่สามมาหรือยังใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วนะ
ครับ เอาคลิปหน้าแล้วแล้วกันครับเดี๋ยวผมจะต่อ
ได้ดีครับดีครับ
ด้วย วัดเกตชัยโยนะครับ
อืม
คือแต่ละองค์เนี่ยโอ้โห สุดจะพรรณนา นะครับ โอเคครับยังไงไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ถ้าเผื่อชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะครับมีอะไรจะคุยกันก็ Legend of Amulet นะครับขอบพระคุณครับที่ติดตามรับ